สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับเพื่อนๆในวิดีโอรีวิวลิปสติกของ Chanel นะคะ วันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 7 แท่งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ ที่โบจะมารีวิวนั่นก็คือจะเป็น Rouge Coco Shine นะคะ Rouge Coco รุ่น Rouge Allure นะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด 3 รุ่นที่โบใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ถามว่าโบชอบตรงไหน ทั้งที่เป็นลิปสติกที่แบบราคาแพงนะคะ โบชอบตรงที่อย่างแรกเลยคือคุณภาพ อย่างที่2คือ packaging packaging เขาแบบดูแบบหรูหราแล้วก็ดูคลาสสิกนะคะ เป็นสีดำนะ คือโบชอบมาก แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ย packaging ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มาดูเลยนะคะว่ารุ่นไหนสีอะไรบ้างจ้า Shine ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Shine นะคะ ซึ่งมีความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็ texture ของสีของเขาเนี่ยก็ พอสมควรแต่ก็ไม่ชัดเจนมากนะคะ ยังจะมีความฉ่ำแล้วก็ความ shine ด้วยเนื้อของลิปสติกนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ shimmer แต่ว่าเวลาที่เราทาลงไปเนี่ยจะไม่เห็น แต่ว่าจะเห็นในความฉ่ำน้ำนะคะของเขา เอาล่ะสีไหนบ้างที่โบมีก็มีทั้งหมด 2 สีนะคะ สีแรกคือสี Boy เบอร์ 54 นะคะ สีนี้เป็นสีที่ดังมาก คือเมื่อปีที่แล้วนะคะ โบก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่าโบไปดูกูรูคนนึงแล้วแบบเขาทาเป็นสีนูดที่สวยมากนะคะ โบก็เลยลองทาดู สีนี้ที่จริงจะเป็นนูดติ่งน้ำตาลเบจนะคะ ประมาณนี้ ก็นอกจากนี้คือให้ความชุ่มชื้นมากๆด้วยนะคะ มี shimmer อย่างที่บอกนะคะ ลักษณะของ packaging ตัวนี้ก็จะเป็นแบบผอมๆกระหล่องกระหล่องสูงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีทองอยู่ที่ตรงกลางนะคะของแท่ง อยู่แล้วว่าตรงปลอกนะคะ ก็จะต้องมีเครื่องหมายของ Chanel นะคะ แบบนี้ C 2ตัวนะคะ มาดูสีที่ 2 กันเลย ก็จะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 87 นะคะ Rendez-vous ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโบไม่จำไม่ได้ว่าเป็นคอลเลกชันไหน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว Chanel นะคะ ที่เขาออกเป็นคอลเลกชันใหม่ เขาก็จะเอามารวมกับคอลเลกชันเดิม ซึ่งสามารถที่จะหาซื้อได้ตามปกติคือประทับใจมาก สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพู แบบชมพูหวานเลยแหละ ตอนแรกนะโบไม่คาดหวังว่าสีเขาจะเข้มเหมือนในแท่งนะคะ แต่ว่าพอทาลงไปแล้วแบบเฮ้ยมันเข้ม แล้วแบบมันสวยมากเห็นไหมคะ คือเป็นสีชมพูที่แบบหวานฉ่ำ รุ่นที่2ที่จะพูดถึงนะคะก็คือ Rouge Coco นะคะ ตัวนี้เบอร์ 60 แต่ว่าโบไม่ขออ่านชื่อเพราะว่าอ่านชื่อไม่ออกนะคะ เดี๋ยวจะเขียนชื่อลงไปข้างล่างนะคะ ให้ได้ดูกัน ตัวนี้ เดี๋ยวจะบอกเป็นความผิดพลาดของโบเองที่ซื้อสีนี้มา ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ แต่ว่า ไม่ชอบตรงไหนก็คือเนื้อของเขา เนื้อมันแห้งแล้วแบบถ้าปากลอกเนี่ยจะเห็นชัดมาก คือแบบถ้าอยากจะใช้ Rouge Coco นะโบแนะนำให้สครับปากให้แบบ นิ่ม เรียบนะคะ ไม่มีรอยลอกแล้วค่อยทาดีกว่านะ แล้วมันจะแบบดูโอเค แต่ packaging ของเขาก็จะแตกต่างจากรุ่น Rouge Coco Shine อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ดูสิว่าความต่างมันคือ อันนี้เป็น Rouge Coco Shine นะคะ ตัวนี้คือ Rouge Coco เขาจะอ้วนกว่า และรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่นที่โบมีเยอะที่สุดก็คือมีถึง 4 แท่งด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น Rouge Allure นะคะ เป็นลิปสติกที่มีความชุ่มชื้น มี texture สีดีมาก แล้วก็ ที่สำคัญคือ packaging ของเขาเนี่ยจะให้ดูว่ามันเก๋ยังไง packaging นะคะ ก็จะแตกต่างคือมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีคำว่า Chanel อยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้นะคะเป็นสีทอง ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Chanel ที่เราจะเอาออกมาใช้นะ คือแบบก็กดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะกระเด้งออกมาใช่ไหม สีแรกที่โบซื้อมาใช้นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดง คือเบอร์ 14 นะคะ Passion รู้สึกว่าซื้อมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ใช้มาก็ถูกใจมากทุกครั้งที่ต้องการสีแดงที่แบบ perfect กับตัวเองนะคะ คือเป็นคนผิวแบบ เรียกว่าแทนแล้วก็ไปทางเหลืองนะคะพอทาสีนี้ลงไปแล้วแบบเฮ้ยมันใช่มาก ต่อไปนะคะ สีที่ 2 ก็คือเป็นสีเบอร์ 136 Melodious นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอมส้ม คล้ายๆสีพีช แต่ว่าโบว่ามันจะออกไปทางสีชมพูมากกว่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเพราะว่าคือมัน ให้สีที่แบบดูสดใส แล้วสดใสแบบร่าเริงนะคะ วันไหนที่แบบอยากได้ความสดใสแล้วก็ bright up สำหรับ Makeup นะคะโบก็จะทาตัวนี้แล้วก็จะแต่งตาเบาๆนะคะ สีที่ 3 นะคะ เป็นสีเบอร์ 135 ตัวนี้เป็นสีเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็เป็นสีที่แบบดูแบบผู้ใหญ่นิดนึง คือจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ แล้วแบบเวลาทาลงไปเนี่ย มันจะได้ความ shimmer แล้วก็คือได้ความเป็นผู้ใหญ่ ตัวนี้โบจะทาแบบเฉพาะงานกลางคืนหรือไม่ก็จะทาไป สำหรับงานที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นทางการหน่อย หรือไม่ก็จะเป็นดินเนอร์กับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาที่โบไปประชุมเนี่ยก็คือ จะมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นประมาณ 40 ขึ้นนะคะ แล้วโบก็จะต้องแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าให้แบบ ดูน่าเชื่อถือไม่ใช่แบบ ดูเด็กอะ่ะ เพราะว่าโบอะดูเด็กอยู่แล้ว ตัวเล็กโบก็เลยจะต้องมีพวกลิปสติกสีเรียบๆสีเป็นผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ สีสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ เป็นสีที่โบทาอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสีชมพูบานเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์145นะคะ อันนี้ชมพูบานเย็นอมม่วงอธิบายไม่ถูกเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นสีออคิดนะคะ เป็นแบบประมาณนี้แหละ แล้วเป็นสีที่มันกำลังฮิตด้วยช่วงนี้ เฮ้ยมันเหมาะกับคนที่ ผิวสองสีแล้วก็ผิวขาวมากๆเลยนะคะ ยิ่งแบบตอนนี้กำลังเทรนด์ด้วยนะคะฤดูใบไม้ร่วงนะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับลิปสติกทั้ง 7 แท่งนะคะ ที่เอามาให้ดูกันของยี่ห้อ Chanel นะคะ เดี๋ยวโบก็จะมี episode ของ Chanel จะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะคะ มารีวิวให้ดูกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แบบเจาะลึกไปทีละยี่ห้อเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบสนใจอยากจะไปสอยนะคะ สามารถที่จะส่งคำถามเพิ่มเติมมาถามโบได้ เวลาที่แบบเราจะเข้าไปซื้อของที่แบบราคา สูงๆ แล้วแบบ มันจะต้องไปดูที่เคาน์เตอร์ เพราะว่ามันจะต้องไปลองเองแล้วแบบไม่ใช่ว่าดูวิดีโอเสร็จเราก็ไปซื้อเลยนะคะ อย่าทำอย่างนั้น ต้องเข้าไปลองก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยชอบจริงหรือเปล่าแล้วค่อยซื้อมา เพราะว่าเดี๋ยวเสียดายตังค์แย่เลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ